เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Honda Civic Dimension ครับ 1.7 ตัวท็อปปี 2005 โฉมตาเหยี่ยวแล้วนะครับ สภาพดีสวยพร้อมใช้เครื่อง D17A2 ครับ VTEC ใช้งานได้ปกติเลย เกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์ แอร์เย็นเพลงเพราะ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ภายในก็สะอาด ภายนอกเงางามเดิมๆบางๆ สวยครบสมบูรณ์ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย ภายในยังสภาพดี เบาะหนังเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง พร้อมใช้งานได้เลยครับ พิกัดดูรถอยู่ เขตสายไหมครับเขตสายไหมกทม สนใจก็นัดหมายกับเจ้าของได้ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ยางอะไหล่ไม่แรง อุปกรณ์มีให้ครบ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ